สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้ว งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดคิง อาจารย์ให้แนวทางมาบอกว่าเล่นอะไรก็ได้ขอให้ติดแปดนะครับ ตามนี้ทุกท่าน กันได้หมดเลยเนาะ หนึ่งทับสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์นะครับได้แปดสองกับสองแปด สองชุดครับ แปดสองกับสองแปด ขอบคุณแอดคิง มาต่อกันที่แนวทางของแอดกรมเกตนุชนะครับอาจารย์ให้ข้อมูลมาบอกว่าเล่นอะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับตามนี้ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอเอาเนาะ หนึ่งทับสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ ก็นำมาแบ่งปันส่งต่อท่านผู้ชมเผื่อชอบงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้เลขเก้านะครับ งวดใหม่ได้เลขแปดทุกท่านได้เลขแปดอีกแล้วไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งสายแข็งแอดเด็กนาสาร คุณผู้ชมคุ้นๆรูปแบบนี้ไหมครับ เลขวิ่งของอาจารย์ท่านนี้ ได้เลขวิ่งสองตัวนะครับก็คือแปดกับเจ็ดทุกท่านแปดกับเจ็ด ตามนี้ครับวิ่งสายแข็งเด็กนาสาร วันที่อยู่ด้านบนนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดระเด่นทุกท่านใบนี้เด่นบนเลขเด่นสองตัวงวดที่ผ่านมามีเลขเก้า เก้าก็เข้าร้อยกับเข้าหน่วย งวดใหม่ได้เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดมุกนะครับเด่นบนเลขเด่นสามตัวงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ มีเลขเจ็ดนะครับเข้าตำแหน่งหลักสิบ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสามทุกท่านศูนย์หนึ่งสาม เด่นบนเลขเด่นสามตัวแอดมุกนะครับหนึ่งทับสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนรูปแบบนี้ทุกท่านหนึ่งกุมภาหกเจ็ด เลขเด่นบนของอาจารย์ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับ ได้สอง สาม สี่ทุกท่านสอง สาม สี่ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนรูปแบบนี้ทุกท่านเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ ผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่ก็นำมาแบ่งปันท่านผู้ชม จะเห็นว่างวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้านะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้แปดเจ็ดสองเด่นบนเลขเด่นสามตัวได้แปดเจ็ดสอง ชอบก็แคปหน้าจอเอาไม่ชอบก็ผ่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวแอดชนะพลงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้า เก้าเข้าร้อยกับเข้าหน่วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา ได้แปดเก้าสองนะครับแปดเก้าสอง ตามนี้ทุกท่านหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางครบบนของแอดฝน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์ก็ มาครบอยู่เนาะ มีเจ็ดกับเก้านะครับหวยออก เก้าเจ็ดเก้างวดใหม่อยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ สูตรของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามขาดสี่กับห้า ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัว แคปหน้าจอเอานะครับไปดึงชุดเด่นกันดู ส่วนสูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างทุกท่านได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าอาจารย์บอกว่าขาดหกกับเจ็ด ด้านบนเป็นแนวทางวินล่างแปดตัวนะครับวินล่างแปดตัว ตามนี้นะครับวินบนแล้วก็วินล่าง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของแอดฝนนะครับอาจารย์มีแนวทางมาให้หกคู่ด้วยกัน มีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ ถัดมาครับแนวทางวิ่งบนเลขวิ่งตัวเดียวของแอดหลวงปู่ชัยงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรของอาจารย์ได้เลขเก้าก็เข้านะครับเก้าเข้าร้อยกับเข้าหน่วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรวิ่งของอาจารย์ได้เลขแปดนะครับบอกเพิ่มเติมมาด้วยบอกว่าเป็นข้อมูลบนล่างทุกท่าน แนวทางของหลวงปู่ชัยนะครับ วิ่งบนล่างเลขวิ่งตัวเดียวได้เลขแปดครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของหลวงปู่ชัยครับใบนี้สอนอบนล่างเลขเด่นสามตัวงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้าขึ้นไปบนเข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้สามเจ็ดแปดนะครับ สอนอบนล่างงวดใหม่ได้สามเจ็ดแปด ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบล่างเลขเด่นสี่ตัวงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับตำแหน่งหลักสิบไม่มีเลขหกทุกท่าน แต่ว่ามีเลขหนึ่งตำแหน่งหลักหน่วยเข้าตำแหน่งหลักหน่วยมาแทนเนาะ สองงวดหลังสุดไล่เรียงดูได้นะครับงวดใหม่ ใบฝั่งทางขวา อาจารย์บอกเพิ่มเติมมาด้วยบอกว่าสิบล่างบวกหน่วย สูตรของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางสิบอ่าสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างเนาะ มาต่อกันที่แนวทางของ by เอส เค สิบสาม เด่นบนสี่ตัวของอาจารย์ได้แปดสามหกเจ็ดทุกท่านมาได้ทุกหลักนะครับ แปดสามหกเจ็ด อีกหนึ่งข้อมูลของ by เอส เค สิบสาม ใบนี้เป็นข้อมูลหน่วยบนสูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสี่ตัวได้หกเจ็ดหนึ่งสาม แค่แนวทางหน่วยบนได้หกเจ็ดหนึ่งสามนะครับ มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยของแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเข้าต่อนะครับมีเลขเก้าหวยออกเก้าเจ็ดเก้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสูตรของอาจารย์ได้หนึ่งหกเจ็ดทุกท่านหนึ่งหกเจ็ด แนวทางหลักร้อยของแอดยืน มาต่อกันที่หลักร้อยบนของแอดชวโรจน์งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ เลขเด่นหลักร้อยของอาจารย์มีเลขเก้าอยู่ทุกท่าน งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบบนของ อ พี เลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับหลักสิบของอาจารย์ หลุดนะครับไม่มีเลขเจ็ดทุกท่านมีเลขเก้าหลุดไปเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ได้สี่ห้าเจ็ดทุกท่านสี่ห้าเจ็ด แนวทางหลักสิบบนนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสอนอบนของแอดอินซีพเนจร งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์กลับมาเข้าต่อนะครับ สูตรของอาจารย์มีเลขเก้าเข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้สามหกแปดสองทุกท่านสามหกแปดสอง ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางวินสองตัวบนของแอดคอคนค้นสูตร งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ตัวเลขเด่นของอาจารย์ก็มีเจ็ดกับเก้าตรงนี้ ส่วนคู่เด่นที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มีเจ็ดเก้าตรงนี้ครับงวดก่อนหน้านั้นก็มี สี่สี่นะครับที่เข้า สองงวดหลังสุดเข้านะครับงวดใหม่ใบนี้ฝั่งทางขวาทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันเนาะ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับวินสองตัวบน เลขเด่นของอาจารย์งวดใหม่ได้ เจ็ดเก้าศูนย์หกแปดสาม เจ็ดเก้าศูนย์หกแปดสามคู่เด่นของอาจารย์คู่รอง ไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับ แนวทางของแอดคอคนค้นสูตร ต่อมาจะเป็นแนวทางครบสองตัวบนรูปแบบนี้ทุกท่านงวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ เจอมาก็ส่งต่อแบ่งปันท่านผู้ชม งวดใหม่ได้สามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ส่วนใบนี้ครับหน่วยบนเดินดีงวดก่อนลงให้อยู่ทุกท่านเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์มีเลขเก้าก็เข้าตรงตามตำแหน่งหลักหน่วยเนาะ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาครับสูตรของอาจารย์ได้เจ็ดศูนย์สามหก เจ็ดศูนย์สามหก แนวทางหน่วยบนเดินดี ถัดมาจะเป็นข้อมูลล่างของแอดพัชมนนะครับ เด่นล่างเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมามาสองนะครับมีหนึ่งกับหก ล่างสี่ตัวต้องมีงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้สามสี่หกเก้าทุกท่านสามสี่หกเก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ อีกหนึ่งข้อมูลของแอดพัชมนครับเป็นข้อมูลรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย หลักสิบของอาจารย์มีหกเข้าหลักหน่วยมีหนึ่งเลขเด็ดมีหนึ่งกับหกเข้า เลขชุดที่อาจารย์จับให้นั้นมีหกอ่าหกหนึ่งเข้าตรงๆเลยทุกท่าน ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ สูตรของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนทุกท่าน หลักสิบล่าง ของอาจารย์ก็จะมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ หลักหน่วยได้เจ็ดกับแปด เด่นล่างสี่ตัวได้สาม สี่ หก เก้า เลขชุดที่อาจารย์จับมัดรวมให้แล้วก็ตามนั้นเลยทุกท่าน ชุดเต็มก็อยู่ด้านบนนะครับ ตัดแล้วเหลือหกชุดอยู่ด้านล่างมีสาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด สาม แปด สี่ แปด หก แปด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ